สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Pharadee KAROD ค่ะ นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกล รหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองห้าสองห้า ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำโจทย์ข้อที่ สองจุดหนึ่งสาม นะคะ โจทย์บอกว่าจากสมการการเคลื่อนที่ในข้อ สองจุดหนึ่งสอง กำหนดให้ m เท่ากับ หก กิโลกรัม k เท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตัน r เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เงื่อนไขเริ่มต้นนะคะ ก็คือเซตาศูนย์จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เรเดียน เซตา dot ศูนย์นะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง เรเดียน per sec จงหาคาบธรรมชาติ ตัวนี้นะคะก็คือ ที เอ็น สมการการกระจัดเชิงมุมก็คือเซตานะคะ ความเร็วเชิงมุม เซตา dot แล้วก็ความเร่งเชิงมุมนะคะ ก็คือเซตา double dot หลังจากนั้นนะคะก็เขียนกราฟของทั้งสามตัวนะคะ ก็คือ การกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม แล้วก็ความเร่งเชิงมุมนะคะ วิธีทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ โจทย์บอกว่าจากสมการการเคลื่อนที่ในข้อ สองจุดหนึ่งสอง ซึ่งเราได้หาไปแล้วนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ จากข้อที่แล้ว เราก็จะยกมาไว้ก็เป็นเซตา double dot บวก หก เค ส่วน m เซตาเท่ากับ ศูนย์ เราได้มาแล้ว จากข้อที่แล้วนะคะ เราก็ได้ความถี่ธรรมชาติมาด้วย ก็เป็นความถี่ธรรมชาตินะคะ เท่ากับ root หก เค ส่วน m เนื่องจากเราได้ความถี่ธรรมชาติมาแล้วนะคะ คาบธรรมชาติเราก็จะแทนได้เลย ก็จะเป็น ที เอ็น เท่ากับ สอง พายส่วน ดับเบิลยู เอ็น นะคะ แล้วก็แทนค่าได้เลย ก็เป็น สอง พายส่วนด้วย root หก เค โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะ เป็น หนึ่งร้อย แทนค่าลงไป ส่วน m ก็คือ หก นะคะ กดเครื่องคิดเลขค่ะ กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ คาบธรรมชาติเราจะได้คำตอบเป็น ศูนย์จุดหกสาม หน่วยเป็นวินาทีนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบข้อแรกมาแล้วที่โจทย์ถาม ก็คือคาบธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไปหาการกระจัดเชิงมุม ซึ่งสูตรการกระจัดเชิงมุมเนี่ย จะเป็นเซตาเท่ากับ x sin โอเมก้า n t บวกด้วย phi นะคะ เราก็จะไปหาทีละตัวก่อน ตัวแรกที่เราจะหาคือตัว x นะคะ เราก็จะหาได้จาก root เซตาศูนย์กำลังสองบวกด้วยเซตาศูนย์ dot กำลังสอง ส่วนด้วย ดับเบิลยู เอ็น กำลังสองนะคะ แทนค่าค่ะก็จะเป็น root เซตาศูนย์นะคะ โจทย์กำหนดเงื่อนไขเริ่มต้นก็คือเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองบวกกับ หนึ่ง ส่วน สิบ ทั้งหมด หนึ่งส่วนสิบ กำลังสองนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ตัว x ของเราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หน่วยเป็นเรเดียนนะคะ พอเราได้มาแล้วเราก็จะไปหาตัวฟรีกันต่อนะคะ ตัวฟรีก็จะเป็น ฟรีเท่ากับ arc tan อันนี้คือย้ายข้างมาแล้วนะคะ arc tan เซตาศูนย์ ความถี่ธรรมชาติค่ะ แล้วก็เซตาศูนย์ dot แทนค่านะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ tan arc tan เซตาศูนย์เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง โอเมก้า n นะคะ แล้วก็มาหา ความถี่ธรรมชาติเราได้มาเป็น root หก k ส่วน m แล้วก็แทนค่าไปค่ะ เป็น หกร้อย ส่วน หก ตัดตัด ความถี่ธรรมชาติของเราจะได้มาเป็น สิบ นะคะ แล้วก็แทนค่าลงไป ก็คือ สิบ ส่วนด้วย หนึ่ง กดเครื่องคิดเลขออกมาค่ะ ตัวฟรีของเรานะคะ จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด เรเดียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปแทนค่าแต่ละตัวที่เราหามานะคะ ในสมการนี้ แล้วก็แทนค่าค่ะ เซตาของเราหรือว่าสมการการกระจัดเชิงมุมนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไซน์ สิบ ที บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตัวต่อไปนะคะเป็นเซตา dot ก็คือการ diff นั่นเองนะคะ เราก็จะ diff ได้มาเป็น หนึ่งจุดสี่ diff ไซน์ได้ cos แล้วก็ สิบ ที บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะคะ ต่อไปก็คือเซตา double dot diff ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ diff ตัวนี้อีกทีหนึ่ง อย่าลืมเครื่องหมายลบแล้วก็ diff ไส้นะคะ diff ออกมาแล้วนะคะ จะได้ลบสิบสี่ diff ไซน์ diff cos ได้ลบไซน์นะคะ แล้วก็ สิบ ที บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดแปด นี่นะคะก็เป็น สมการของ ทั้งสามตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ นำไปพลอตกราฟกันนะคะ ตามที่ โจทย์ถามนะคะ
ค่ะหลังจากที่เรา คำนวณกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนโค้ด เพื่อที่จะพลอตกราฟออกมานะคะ ในโปรแกรม MATLAB อันดับแรกนะคะก็ ซี แอล ซี แล้วก็ clear all ก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพลอตกราฟโดยการกำหนด ตัวแปรนะคะ เราให้เป็นตัว t เพราะว่า มันเป็นการเปรียบเทียบกราฟระหว่างเวลานะคะ กับการกระจัดนั่นเอง ก็ใส่ช่วงก็เป็นศูนย์ ถึงสิบนะคะ ช่วงของเวลา หลังจากนั้นเราก็จะใส่สมการที่เราคำนวณไว้นะคะ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณกับ ไซน์ สิบ แล้วก็คูณด้วย t นะคะ ก็บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดแปด หลังจากนั้นเราก็ทำการพลอตกราฟออกมาค่ะ ก็คือกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่าง t กับ x แล้วก็รันออกมานะคะ แล้วก็จะได้กราฟ ตามรูปนี้นะคะ ซึ่งก็ เป็นการสังเกต นะคะ ก็คือกราฟตัวแรกก็คือของการกระจัดเชิงมุมเนี่ย ก็จะ เริ่มต้นด้วยข้างบนก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นกราฟไซน์ ต่อไปนะคะ เราก็จะไป ทำการ พลอตกราฟ ของ theta dot theta dot เนี่ยก็ เหมือนกันกับ theta เลยนะคะ แต่เราแค่มาเปลี่ยนตัวสมการนี้ก็คือทำการ diff ไปนั่นเอง ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณกับ diff ไซน์ได้ cos นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการรันออกมา เราก็จะได้ตัวกราฟของตัว theta dot นะคะ ซึ่งสังเกตก็คือ ตัวนี้จะเริ่มต้นจากข้างล่างก่อน เพราะเนื่องจากเป็นกราฟ cos นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นกราฟของ theta double dot theta double dot เนี่ยก็ทำการ diff จากตัว theta dot นะคะ ก็จะเป็น ลบสิบสี่ คูณกับ diff cos ได้ลบไซน์นะคะ ก็ทำการ รันกราฟออกมา รันกราฟออกมานะคะ จุดสังเกตก็จะอยู่ตรงนี้ เนื่องจากเป็นการติดลบนะคะ นี่ก็เป็นทั้งสามกราฟของ theta theta dot แล้วก็ theta double dot นะคะ แล้วก็เป็นโค้ดของทั้งสามตัว จะสังเกตได้ว่ากราฟของแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันแต่แตกต่างกันตรงที่จุดเริ่มต้นของแต่ละตัวค่ะ